สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับผมจะพามาดูตัวนี้ อ๋อสีเหลืองสวยงามนะครับโนเกียแน่นอนครับลูเมียรุ่นนี้บางๆแบบนี้มีเลนส์ Carl Zeiss แบบนี้นะครับ เจ็ดสองศูนย์นั่นเอง ก็ มาพร้อมกับพลัง ซี พี ยู หนึ่ง กิก Dual Core นะครับก็ไม่ได้แตกต่างจากรุ่นน้องสักสักเท่าไหร่อย่างห้าสองศูนย์หรือตัวหกสองศูนย์นะครับก็ จี พี ยู Adreno Adreno นะครับสามศูนย์ห้า โดยภาพรวมแล้วก็มันเหมือนกันนะครับนอกจากดีไซน์อย่างที่เห็นว่าดีไซน์ตัวนี้ค่อนข้างบางนะครับ ความหนาเนี่ยหรือความบางนี้ขนาดเก้านิ้วนะครับแล้วก็พวกนี้จะเป็น ที่ ใส่ซิมแล้วก็ใส่ตัว micro เอส ดี นะครับสามารถใส่ memory เพิ่มได้ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าทำออกมาได้ดีนะครับเป็น Unibody ที่ ผลิตขึ้นรูปชิ้นเดียวนะครับ ถอดฝาหลังได้ไหมไม่ได้แน่นอนครับเพราะว่าที่ใส่ทั้งซิมและเมมอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ หน้าจอขนาด สี่จุดสาม นิ้วนะครับ ใช้วัสดุเป็น Gorilla Glass ทู ด้วยตัวนี้ บอกว่า กันรอยขีดข่วนได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ รองรับ สามจี ทุกค่ายนะครับตัวนี้ไม่ต้องแบ่งแยกดินแดนกัน จุดเด่นอีกอันนึงก็คือคงเป็นเรื่องของแบตนะครับที่ให้มันต้องถึง สองพัน เลยทีเดียวครับอาจจะด้วยขนาดหน้าจอใหญ่นะครับแล้วก็ มีพวกเลนส์ต่างๆนะครับมี Carl Zeiss ที่ทำให้ ใช้การถ่ายภาพอะไรเงี้ยก็คือได้ภาพที่ดีขึ้นแล้วก็อาจจะใช้พลังงานมากขึ้นด้วยรวมถึงหน้าจอขนาด สี่จุดสาม แน่นอนว่ากินพลังงานมากขึ้นอยู่แล้วนะครับ กล้องนะครับด้าน หน้า หนึ่งจุดสาม ล้านนะครับ ตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดสาม ล้านแต่ส่วนด้านหลังเนี่ย หกจุดเจ็ด ล้าน ก็จริงๆตีสักเจ็ดล้านก็น่าจะได้นะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกเลนส์มาพร้อมกับเลนส์ Carl Zeiss นะครับมีแฟลชในตัวการดีไซน์ตัวนี้คือสามารถที่จะต่อ accessory สามารถชาร์จ ได้นะครับ ชาร์จแล้วก็ ภาพรวมก็น่าจะมีประมาณนี้ส่วนตัวซอฟต์แวร์นะครับก็เหมือนกันนะมี Here Map Here Drive Here Lens นะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ตัวหนึ่งก็คือน่าจะมา bundle มาพร้อมกับตัว เจ็ดสองศูนย์เลยก็คือ Nokia Grammy นะครับสำหรับใช้แต่งภาพ ของเรานะครับถ่ายภาพด้านหน้านะก็สามารถตกแต่งภาพ แต่งภาพหน้าตาได้เลยนะครับ ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจ ก็คงเป็น เรียกว่าเป็น Windows Phone แปด นะครับ ภายในก็มีเหมือนกันนะครับ การใช้งานฟังก์ชันต่างๆ จุดเด่น ต่างๆก็ เป็นเหมือนกันนะครับ แอปก็มีให้โดดใน ตัว Windows Phone Store นะครับ การใช้งานพวกนี้ต่างๆก็คือมันจะมีรีวิว ในเว็บของเราอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็ลองติดตามดูรุ่นอื่น แล้วก็ในส่วนพวกการแนะนำ Application ในการใช้งานนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าจับกระชับมือดีนะครับ การใช้งานหน้าจอใหญ่ก็พิมพ์พวกคีย์บอร์ดใส่ข้อมูลต่างๆได้ ง่ายกว่านะครับ ถือว่าก็มีพิมพ์แป้นพิมพ์ภาษาไทยเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่า น่าสนใจดีนะครับรุ่นนี้ราคาที่หมื่นต้นๆนะครับ เจ็ดสองศูนย์ เป็นทางเลือกหนึ่งอีกของคนที่อยากใช้ตัว Windows Phone นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมครับ สวัสดีครับ